ไปเาไข่ไปต้มไข่ไปต้มแล้วปอกเปลือกแล้วยังไงต่อเข็มแทงไข่น้ำส้มสายชูเติมลงไปใส่โซดาใส่นมแล้วยังไงต่อใส่ผงชูรสแล้วทิ้งไว้ยิ่หนึ่งวันแล้วมันจะเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมได้เอาไขา่ไก่ไปต้มแล้วนะครับทุกคนต่อไปผมจะทําการปอกไข่ต้มนะครับโอเคตอนนี้ผมปอกไข่ต้มเสร็จนะครับทุกคนต่อไปเราจะเขเข็มแทงเข้าไปที่ไข่นะครับ ต่อไปผมจะใส่น้ำส้มสายชูนะครับทุกคนแล้วต่อไปก็ใส่โซดาครับแล้วก็ใส่นมครับต่อไปจะใส่ผงชูรสนะครับทุกคนแล้วต่อไปเราจะปิดฝานะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับโอ้ยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนะครับถึงเวลาทุกคนเราคอยครับสามสองหนึ่ง เท่าไรไม่รู้